最初のプログラムはこちら。
10นาที เฮ้ย
10周年最新
เอาว่ามาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะประกาศไอ้สัตว์ ในที่สุด
はい、待っておりました。では早速ゲッピーさんお願いします。
มาเก็ปปี้
それではですね、10周年キャンペーン第2弾の最新情報をお伝えさせていただきます。まずはこちら。はい、
นี่ไออีเวนต์นี้
ไอ้ที่10 ปีเพิ่งรีเมค
はい、このイベントはですね、過去に
ใช่
เฮ้ยไอ
เขาบ้อกว่า link level rate <coughs> ของด่านนี้อยู่ที่ 7% มั้งเป็นด่านเล่นเล่น uplink อ่ะ มันเล่นได้หนึ่งรอบต่อวันไง
手に入れた秘宝は占いババの交換所で
เยอะกว่า
ทำแล้วก็ท
ไอหมู่บ้านในเนี่ยไอหมู่บ้านในไอของ World Wide Boli อ่ะ ที่มาเป็นหมู่บ้านของ
我々は絶対やった方がいいですね。もうプレイヤー
ใน Story Event อ่ะ เอออันนั้น 4.5 ที่เล่นกันอ่ะ แต่นี่ 7%
ำทำอะไรก็ทำ
一番前にいる方は流石
สุดท้ายแล้วมึงก็ไม่นี่อยู่ดี
ไม่สนใจอ่ะมึงรีมาก็ไม่สนใจอะ
皆さん否定せず、みんなうんうん。そうですね。もう共に歩んでます。そうですよね。
อยากไปดูฝั่งญี่ปุ่นเหมือนกันนะอยากรู้ว่าฝรั่งเขาพิมพ์อะไรกันบ้างวะเฮีย
交換できるアイテムの中には
แต่ไม่เอากูอยากดูให้มันรู้เรื่องเฮีย
するキャラクター
L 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 L
用意しております。またこのイベントはですね、親子の絆最後の切り札カテゴリーのキャラクターがチームに多いほど
โอ้โห ไอสัตว์ Final Trump Card กับ Bond of Parents
高くなりますので、たくさん
ก็ชัดแล้ววะ Final Trump Card อ่ะ มันก็มีอยู่ไอ้คลิป
だからこれ育成アイテムも流石ももらえちゃうってことですよね。そうです。もらえるようになっております。絶対もらえるんですよね。絶対もらえます。やりましょう。これはもう
แม่งก็มีเหตุผลว่าไอ้เหี้ยลีกมันก็หลุดแล้วกูมาทำไม
不具合起きたら流石もらえる。
หมายถึงอะไรผู้เล่นที่นั่งอยู่ไอ้คนที่แบบโดนชวนมา
ไอ้คนที่ไปแฟนมีตอ่ะ คือแบบว่า
เอาเขาอุตส่าห์ชวนมามันอาจจะมีของฟรีในงานมึงอย่าลืมดิเฮียโปสเตอร์ไง
ไอ้เหี้ย กูมาทำไมอ่ะ
นี่ level up link เหมือนกัน3ครั้งทุก7วันเหมือนเดิม
กูมาทำไมอ่ะกูมาแล้วกูได้อะไรอ่ะลีกมันก็หลุดไปแล้ว
リンクスキルレベルが
เอามึงอาจจะได้แบบโปสเตอร์
ไร้สาระที่ไหน
แบบว่าขนาดเท่าแบบ
どのキャラクター
อะไรวะรูปกรอบรูปแบบใหญ่ๆหน่อยอ่ะเออถ้าได้อย่างนั้นกูก็ไปนะเพราะว่ากูรู้อยู่แล้วแหละว่ามันตัวอะไรอะแต่ว่ากูก็แบบ เอามาแปะตรงฝาบ้านเออมันก็เท่ดีอ่ะ หรืออาจจะได้แบบพวก
ไอ้มา ตัวใหม่ตัวใหม่หลุดไปแล้วอะ
standee อะไรเงี้ย standee acrylic stand อะไรเงี้ย
3回しか挑めないので、
ตัวใหม่หลุดไปแล้วมีเหตุผลอะไรอีกวะ
กูอยากรู้อย่างเดียวตอนเนี้ยถ้าสมมตินะสมมติมันไม่เกิดเหตุการณ์ไฟป่าในอะไรวะ LA วะ
เออ
แล้วมันมีแฟนมีตที่นิวยอร์กอ่ะกูอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
すると多分いいものになってるかなというふうに思ってますので、
แบบมึงคิดสภาพบอกว่าหลุดเหมือนกันอ่ะหลุดจาก part หนึ่งเหมือนกันแล้ว part สองมันมี fan meet อีกรอบนึงอ่ะในนิวยอร์กอ่ะไอ้เหี้ย
いやー、リンク上げできるイベントかなりありがたいです。
กูบอกเลยว่า
ありがとうございます。はい。
คนน่าจะแบบไอ้เหี้ย
他にも第2 弾で追加されるイベントがありそうということなんです。
ไหนอะไร Red Zone Story Event อะไรอีกนะ Dokkan Chronicle 10 10 Anniversary Battle Battle อะไรชื่อด่านว่าอะไรด่านยากไอ้ด่านไอ้ SBR อันใหม่อะ Battle Harden in ไอ้อะไร Formidable Four อะไรนั่นน่ะ
はい。
เฮ้ยถึงเวลาแล้วอ่ะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยไม่อยากรู้เลยว่าตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรกันนะ
เฮ้ย ผมว่าสื่ออาจจะเปลี่ยนกันได้
สรุปว่าไอ้ที่หลุดมาของปลอมของจริงแม่ง art มันเป็น art อีกตัวหนึ่ง ความจริงแล้วทีมงานแม่งใส่มาดักไอ้พวก leaker
ผม
ใส่มาดักโก
ผมว่าสื่อแบบกูเปลี่ยนเลย
ความจริงแล้วมันคือโกคูไอ้พวกโง่ มันคือโกคูซุปเปอร์ไซย่า3อย่างเดียวไอ้โง่ไม่มีอะไรให้มึงแล้ว เฮ้ยมาแล้วอุ้ยตัวอะไรไม่อยากรู้เลยอ่ะ โอ้ยมีมาให้ดูเป็นไอ้นี่ด้วยว่ะ
ว้าว
เอ้ยยังมึงก็ว้าวเร็วเกินไอ้เหี้ย
แอนิเมชันด้วยเหรอ ให้
รีบอะ
ให้ดูแอนิเมชันด้วยปะ
ไม่น่าไม่รู้แฮะ
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลแซดแล้วก็ดราก้อนบอลจีที3ทีมเอาไม่ดีกว่าซูเปอร์ไอ้เหี้ยมันเรียงนี่หว่า นี่ไงซูเปอร์แซดแล้วอุ้ย
ก็มันดี
แซดแซดแซดอ่ะเอาใครก่อนนะ
ว้าว ว้าวเซลล์
อืม
อุ้ยแน่นอนครับไอสัตว์หังสองไอ้เหี้ยไม่ต้องสืบ
พัง อ่าสอง
เดี๋ยวเขาเฮ้ยเขาอยากรู้อยากดู art อะ เฮ้ยมึงเซลล์หรือมึงตัวอะไรเนี่ยมึงมันต้องโคหังดิวะ
น่าจะเซลล์
โกฮังโก
เฮ้ย
ไม่
ฮัง
นี่ไง
เซลล์สีฟ้าไง
หังหัง
เซลล์สีฟ้า
อุ้ย
อุ้ย
อืม
อันนี้สวยเฮ้ย
ดีว่ะ อุ้ยอันนี้สวยี่
เช ยได้อยู่นะเท่อยู่เท่อยู่
อันนี้สวย
เออเอาใคร ต่อ
Demonic Power หรือเปล่า
ซูเปอร์
อยู่
โอ้ชัดเจนแล้วไอสัตว์มาอย่างนี้ไม่พ้นโกคูฟรีเซอร์17ไอสัตว์มาแน่ๆ
ดี อยู่ เออก็
ไอ้สัตว์เอ็นปาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ปิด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 
หนึ่งครั้งที่เคยกลายเป็นศัตรูกัน
ปิดปิด
พิเซอร์
ปิด
ตอนนี้มาร่วมมือกันแล้ว
เอาเลย
ไหนพริกต้มวะไอ้
เอ้ย
เชี
ไม่รอ่
ย เป็นแท็กเหรอ
เชียพิเซอร์
โอ้โหเป็นอ๋อมันแต่มันชื่อเป็นฟรีเซอร์ Final Form กับโกคูนี่หว่าโอเคบวกโกคู โอ้ยไม่อยากรู้เลยตัวอะไรอ่ะอุ้ยโกจิต้าเหรอโอ้
จานี่
อู้อันนี้จำเป็นบ้าครับ
ผมไม่รู้เลยครับตัวเนี้ย
ความจริงแล้วมันคือดอกคอนเฟสจานิมบ้ามึงโดนหลอกหมดเลย
<chuckles> ตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่าตัวอะไร
ปิดไลน์ดีกว่าเฮีย
โอ้ตัวอะไรแล้วเนี่ยไม่รู้เลยอะค่ะอู
เหี้ยซุปเปอร์มาดิ
เฮ้ย
โอ้ยเบจิต้าก่อน
อ๋อเปิดมาเป็นเวจิต้าก่อนแล้วเป็นไอ้นี่เหรอเป็นโกคูเห
เบจิต้าก่อนเหรอ
โกคู
รอ
โอ้มันไม่โกคูสามวะไม่เข้าใจว่ะ
เออมันควรเป็นโกคู3นะเว้ยจริงๆอ่ะโอ้ยอุ้ย
ไอ้ตาย
art สวยจังเลยอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เชีย
<laughs> อุ้ยแต่ HD ก็สวยอยู่นะ ประมาณนี้กูคงไปตู้ไอ้
ต้อง
ยังเหลืออีก
นี่แล้วแหละไปตู้ไอ้อะไรนะ ไปตู้โกต้าอย่างเดียวละ
กีตาร์
ตัวซูเปอร์เหลือสองช่องเอง
ก็เป็น EC ไง EC 7 ปีกับตัวข้างตู้
かっこいい。
ไม่ใช่โกจิต้าเป็นโดคันเฟส
รู้สึกนอกจากโกจิต้าแล้วอ่ะโกฮัง2กับตัวนี้ไม่ค่อย hype เท่า part แรกอ่ะ part แรก hype กว่า
煽りでね。
part แรก art สวยกว่า
ลีกมันหลุดพี่ใครไม่ได้
อะไรนะ
ลีกมันหลุดขนาดนี้ ไอ้เหี้ยคนมันก็เดาได้แล้วอ่ะ
ที่ดูคนที่มันดับ
เป็นเบจิต้า Angel แล้วสลับมาเป็นโกคู Angel
ดูฟังเฟส
แล้ว background นี่เนี่ยพัก
เดี๋ยวนะในมุกอ๋อ Angel ถูกกว่านี่หว่าเออ
หรือว่ากดโกฮังเดี๋ยวว่าโกฮังมันเท่มากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตู้ Carnival นะมึงคิดดีๆนะ
ยังไม่เห็นการ SSR เลยเดี๋ยวดิ
ไม่เขาไม่โชว์เขาไม่โชว์เดี๋ยวเขาจะไปโชว์อีกทีนึงนู่นอ่ะ น่าจะไลฟ์แบบว่า
วันที่15เหรอหรือว่าเมื่อวันที่
มัน15ไม่ได้15ตู้มาแล้วหรืออาจจะไม่มีแล้วมั้ง อาจจะแบบว่าปล่อยมาเป็นข้อมูลในนี่เลย
โอ้ยพี่แฟนนี้เลยเว้ย
ตอนนี้ว่า ไอ้เหี้ย fan meet แล้วมึงจะเอาอะไรอีกไอ้สัส
แฟนนี้มึงควรเปิดไม้ตายเลยเว้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันมีเขียนว่า pre-stream broadcast อะน่าจะมี stream อีกรอบหนึ่งมั้ง
มา
stream วันที่12ป่าวะเพราะมัน3วันก่อนตู้ปล่อยเลยมั้ง
全部セル
คือขนาดสคริปต์มันก็ไม่เขียนแล้ว impression ของแบบของผู้คนต่อตัวละครอ่ะมันเก็บขี้เกียจแล้วไอ้เหี้ย
でもあのシーンに行くまでに天さん
นี่แต่ใน
セルを止めてた
มันไม่ตรงอ่ะไม่ถูกใจเลยวะไอ้เหี้ยใน movie เบจิต้าก็ไม่ได้เป็นคนมาสู้ก่อนไม่ใช่เหรอวะ มันเป็น
ดูก่อน
โกคู3ไอ้เหี้ย
ครับไง
แบบ มันคือจริงๆมันควรจะเป็นโกคู3แล้วสลับมาเป็นเบจิต้าเว้ยมันไม่ควรจะเป็นเบต้าสลับไปเป็นโกคู
เวซังกับบีโต้ไง มันรู้ว่าคนต้องออกมาเล่นด้วยกัน
ก็น่าจะเป็นคลิปตรงข้ามกันก็คือเบ
スーパーサイヤ人孫悟空天使と、
<coughs>
フリーザ最終形態天使プラス孫悟空については、10周年で登場した
สลับ tag switch ได้นี่ไง reversible exchange
しております。スーパーサイヤ人ベジータ天使と
จริงก็ทำแบบ legend ดิ reverse element อะ
悟空とベジータを、フリーザ最終形態天使プラス孫悟空は
ก็11 ปีเดี๋ยวทำครับ
バトル中に入れ替えて戦うことができます。
ถ้าทำอย่างเงี้ยไอ้พวกตัวแบบยิง7 ปีอ่ะไอ้
入れ替えてですね。
โกคูบูกับเบบูใช่ไหมก๊อตอ่ะก็น่าจะสลับน่าจะทำสลับเหมือนกัน แล้วค่อยขึ้นมาเป็นฟิวชั่นก็ขายได้อีกตัวนึง
幅も広がりますよね。
ขายซุปเปอร์ได้อีกรอบ
แล้วก็ EG ตัวเก่า
ก็ไม่ EC ตัวเก่าได้แหละแต่หมายถึงว่าแบบมันก็ทำขายตัวมันทำขายใหม่ได้เลยไง ไอ้ระบบใหม่ ทำใหม่ขายทำขายใหม่ได้หลายหลายแบบหลายรอบเลยลิงแบบลิงอ่ะโกจิต้า4อ่ะก็ขายใหม่ได้เหมือนกัน เป็นโกคูสลับมาเป็นเบต้าได้เหมือนกัน นี่ เหมือนกันปะตัวนี้ ฟิวชั่นแล้วอยู่ประมาณ 2-3 turn นี่ไง
supergogeta へフュージョンすることができます。はい、今映ってる状態ですね。
いやー、もうこのカードイラストからかっこよすぎますよね。
すごいな。
ก็มึงคิดอยู่ว่าหรือว่าเออแสดงว่า active ของโกจิต้าน่าจะเป็น Soul Punisher แบบเราอาจจะได้เห็นท่าไม้ตายแบบเป็นคลื่นเต่าอะคล้ายๆกับเวโต้อะแล้วก็ active เป็น Soul Punisher อาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะมีไอเนี้ยอาจจะมีแบบว่า
めちゃめちゃもうテンション上がりました
ไอ Dokkan แอนิเมชันที่แบบเป็นของตัวเองอะเออเป็น Dokkan exclusive
なんかやばいっすね。なんか10周年ちょっと節目な感じあるんで。
キャラクターをはめるとこのような感じになります。どうぞ。
เพิ่มอีกนี่
そうですね。
ก็เหลือเซเยนซาก้าอีกสองตัว แล้วก็ซุปเปอร์ก็เหลือซุปเปอร์กับ GT ก็เหลือ 7 ปี ECA ซุปเปอร์เหลือตัวข้างตู้ Android เซซาก้าก็เป็นเซลล์เขียว SECA จริงๆอะมีอีกตัวหนึ่งนะไอโกฮังอะโกฮัง2แดงก็ได้นะ ตัวที่มันเป็นขึ้นเต่าขึ้นเต่าพ่อลูกอะตัวนั้นก็ SECA ได้เหมือนกัน
どこに入るの？
มันคือข้างตู้ดิ
อะไรนะ
มันเป็นตัวธรรมดาทั่วไป
ก็ไม่แล้วมึงจะให้มัน EC กับตัวไหนอะงั้นอะ
まあそうです。
ถ้ามันไม่ใช่อะ
ผมไม่รู้
ก็เป็นทางสีฟ้าครับ
เออทางสีฟ้าก็17 18อะ
どうですか？予想結構当たったよって人。
แล้วก็ ทางฟ้า
ちらほらいらっしゃ
ก็รอดูแล้วกันว่าตัวไหนจะได้ไป เพราะว่ามันสล็อตมันมีแค่เดียวไง
สองตัวครับเซลตาก้าคุณดูยังไงมันมีตัวเดียว
ไม่ใช่ เซลล์มันกินที่ไปแล้วไง ก็เซลล์มันอยู่ในตู้ ECA อ่ะ มันก็ต้องได้ SECA อยู่แล้ว
ไม่แน่ครับ
ส่วนว่าคือโดนเบสความจริงก็เซลล์ยังไม่ได้สองตัวเป็นทั้งกับไอ้ทางทั้งฟ้าอย่างนั้นก็ดีนะ กูก็เอานะ เพราะว่าเพชรมันเยอะกว่า SECA แม่งแจกเพชรแค่เท่าไหร่2-3เม็ดเนี่ย
คือ17 18กับทางฟ้าครับผมว่า
ก็เป็นไปได้
はい、知れないかなと思ってます。はい、本当に予想できた方はおめでとうございます。
เฮียปิดไลฟ์นอนดีกว่า
まだまだ
มีเฮีย
เออมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ หมดแค่นี้แล้วอ่ะ ที่เหลือมันแบบว่า
おります。
นั่นแหละ
はい。ちなみに
ก็ประมาณนี้ครับทุกคน
เกตเลยเที่ยวพี่วันเอาทุกเคสกันเลย
บอกเลยว่าโอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตื่นมาเห็นโกจิต้า
こちらに関しても気になる
กับโกฟีดแล้วก็คางสอง
来週ですね、2月15日土曜日にですね、生放送
เหี้ยอย่างน้อยโกฟิตก็มาจริงเว้ย
มันมาจริงอยู่แล้ว เพราะว่ามันซุปเปอร์มันมีสี่ตัวน่ะสี่ห้าตัว ใครๆเขาก็เดาได้ แต่แค่มันจะมาเป็นรูปแบบไหน
เหรอ
など詳細は公式
วันที่15ไม่มีไลฟ์มีแค่ X more detail เอ้ยมี broadcast ด้วยว่ะ
15หรอ14 PST ใช่ป่ะมันคือ15เนี่ยมันก็คือวันเสาร์ใช่ป่ะ
นะครับ
แสดงว่าตู้แสดงว่ามันปล่อยความสามารถเสร็จตู้มันมาเลยป่ะน่ะ
待てないですよね皆さんね。
เออดีแล้วดีแล้วไม่ stream วันแบบวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยกูไปทำงานหยุดไม่ได้สัสกลับไวไม่ได้ด้วยรอบนี้เพราะมันไวอยู่แล้วประเด็นอ่ะ
意見が多いファンじゃねえか。なんでバレンタインの次
ครับไปก่อนแล้วทุกคนมีแค่นี้แหละครับสำหรับ stream วันนี้โอ้ตื่นเต้นมากเลยเจออะไรก็ไม่รู้
あるかなというふうに思いまして
มาทำไมวะ
会場に
เอ้ามึงมาดูมึงไม่ได้มาดู Dokkan Fest อยู่แล้วมึงมาดูตัวละครคาร์นิวอลไม่ใช่ว่าตัวอะไรไอ้เหี้ย
มันก็พอเดาได้อะ
มันเดาได้แต่บอกมันจะมากูก็อยากเห็น art ไงว่า art มันเป็นยังไงไง
ちょこっと
マジですか。
เลยสามใช่
ไปครับเจอกันใหม่
Thank you โอมาสึ
10周年だから
เกม10 ปีทำได้แค่นี้มันก็ไม่ทำหรอก
มันทำแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไอ้สัส
มึงอยากเล็กเนี่ยทำแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
แค่ไหน
หรือยังไงเฮ้ยให้ดูแอนิเมชันซูเปอร์ไซย่า2ว่ะ
ว้าว
มาก่อนก็ได้สักตัวหนึ่งตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งก็ยังดี
なんで拍手させたんだ。
ผมถามคนดูว่าอยากดูอะไรมากสุด
ใช่แม่มันบอก we will show you เนี่ย
嬉しいですけど。
そうですよね。
はいはい。
โอเคให้ดู
そうですね。
ให้ดูก็ยังดีอะมาให้ยังดี
さすがにちょっとそんな
ถ้าโผล่มา intro เมทิ6ไลฟ์เพื่อนเลย
会場の皆さんにたくさんの拍手をもう全部いただきましたので、3キャラクターの
intro น่าจะเป็นพ่อโยนโชเตียนให้เซล
เอาไปจะดังเลยนะ
A part of animation of three character ก็คือ3ตัวเลยให้ดู แต่ว่าดูแค่เป็นเสี้ยวเดียว
アンケートタイムだ
โอ้
เอามาอย่างนี้
ก็ active แหละเชื่อกูมันก็คงไม่พ้นทางไหนหรอกมันก็คงเป็น active skill อ่ะ
流させていただければなと思いますので、こちらをご覧ください。どうぞ。
มาวะ
เฮ้ยว้าว
เฮ้ยอย่าว่า
เออแฟนวีด
นั่นไงที่กูว่าแล้วที่
เฮ้ยเป็นเสียงอังกฤษเว้ยไอเชี่ย part หนึ่งเป็นเสียงยุ่น
ทำไมไม่ใช่ฉากพ่อโยนโถเตียนให้วะ
อ๋ออันนี้เป็น intro แน่เลยจะชัด
intro ไง intro
อีแน่
มันจะหามากถ้า intro นี่มันขึ้นแค่เสียง
อุ้ยเหมือนในนี่เลย
เนี่ยครับ Demonic Power
Pay for everything you've done.
โหไอ้เหี้ยมึงเอาฉากตั้งแต่ก่อนเข้าไอ้นี่เหรอ
เฮีย มีอันนี้ด้วยเฮีย
เลยเหี้ย
มึงเอาฉากตั้งแต่ก่อนเข้าศึกประชันอีกเหรอ
That's cute. But when I win, you will agree to leave me alone to do as I please.
อันนี้ฉากเสร็จสวิต
ทำไมทีนี้มันดูแปลกวะ
Mind your own business, Kakarot. Yeah, I get it. I've never faced someone this strong before.
อันนี้สวิต
ใช่ในสวิต
Excited.
แต่ว่าตัวมันไม่มี intro เฮ้ย โอ้มีแอนิเมชันด้วย แต่ไม่ก็ มันก็แอนิเมชันเดิมไอ้สัตว์ <laughs> มันของ
ดู
โอ้ชัดเลยเฮีย
เราดูเปิดตัว
มาเอ้ย
นี่ชูนิ้วด้วยว่ะเอ้ยได้อยู่นะ ไม่แย่นะ
โอเค
โอเคอยู่โอเคอยู่
ตัว active skill กับ intro
ちょっと
นี่อย่าลืมนะคุณสร้างมี active skill
もっと見たい。
โอเค
見たいよ。
อันนี้หมดแล้วครับหมดจริงๆแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วยังมีต่อมีแบบมีแอนิเมชันต่ออีกนิดนึง
ございますので
โอเคอยู่
ギリまでちょっと詰めさせていただいてたりもしているので
โอเคครับไปก่อนแล้วผมเจอกันครับ
させていただければな。